สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบ่าวโบ๊ทออนซอนครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Msx125 SF คันใหม่ของผมนะครับ นี่ครับ คันที่จะมาอยู่ช่องบ่าวโบ๊ทออนซอนนะครับ นี่ครับ MSX จะพาดูรอบๆนะครับ นี่คือการรีวิวนะครับ ผมจะรีวิวแบบสไตล์ผมนะครับ นี่ครับ ดูรอบคันก่อนครับ นี่ครับ ผมได้มานี่ไมล์ 40,000 นะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู นี่ครับ นิ่งๆเลยนะครับ รถคันนี้ วันนี้ผมก็จะพาเข้าไปเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อภาษีนะครับ อันนี้ได้ยางหลังใหม่นะครับ ยางหน้าก็เป็นเหมือน ไม่รู้ว่าน่าจะยางเก่านะครับ ยางหน้าครับ ดูครับ นี่ก็ได้นี่ครับ ของแต่งที่ได้มาคือแฮนด์นะครับ แฮนด์กับอันนี้ครับ นี่เก่าหน่อย อันนี้ก็ ถ้ามีตังค์ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ แล้วก็น็อตไทเทครับ แล้วก็การเบรกการคลัตช์ครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะมันสั่น มันดัง เพราะมันระยะห่างมันเยอะนะครับ นี่ครับ ระยะห่างมันเยอะ ต้องแก้ใหม่ครับ แต่ฝั่งนี้มีนี่ครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีครับ มันหัก เหมือนมันล้มแปะมาเปล่าไม่รู้ครับ เพราะว่าด้านข้างมัน ข้างๆมันแตกนะครับ แต่อันนี้แบบมันเคยมีเฟรมมันแตก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สวยอยู่ครับ นี่ครับ บนหน้ามีรอยอยู่นิดนึงครับ แต่รวมๆก็โอเคนะครับ พวกนี้มันเปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวไฟหน้าผมก็จะเปลี่ยนเป็นของ Honda นะครับ สวยๆเลย ต้องเปลี่ยนดีเลย์ด้วย แล้วคันนี้ก็ได้ล้อมาด้วยนะครับ ล้อแต่ง เอ้า ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย พวกนี้เป็นน็อตไทเทหมดเลย ได้มาเมื่อคืนนะครับ นี่นะครับ น็อตไทเท นี่ครับ แถวนี้ครับ ตัวหนึ่งก็ข้าวเกือบจานหนึ่งนะครับ 20-30 บาท นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ คลิปนี้แบบเรียวๆครับ ไม่ตัดนะครับ นี่ครับ มีบางจุดที่มีรอยบ้างแต่ก็รับได้นะครับ คันนี้ผมก็ซื้อของแต่งมาพวกไอ้แร็คท้ายครับ เพราะผมมีกล่องจากคันแดงคันเดิมนะครับ เจ้าบักแดงนะครับ แล้วก็กระจกชิวหน้า ตรงนี้เพราะมันไม่เหมือนครับ มีกระจกมีชิวหน้า แล้วก็มีพวกเล็กๆน้อยๆนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรดี นี่ครับ เครื่องดีไม่เยิ้มนะครับ แต่ผมว่าเป็นรถที่เตี้ยมากนะครับ มุมมองมัน คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะรีวิวอะไรดีครับ ของแต่งนี้ผมซื้อมาผมก็ลืม แต่หลักๆผมซื้อไฟโปรเจคเตอร์ด้วย แล้วผมก็มีโปรเจคเตอร์เดิมผมด้วย ทำไมอันนั้นมันต้องหันเข้าครับ แต่นี่ครับ มีรอยตามนั้นนะครับ พวกนี้เปลี่ยนไม่แพงนะครับ 200 300 นะครับ แต่ขอไม่โดนโคมก็พอแล้ว ไฟโปรเจคเตอร์อันเดิมผมก็มีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแบตจะรับไหวหรือเปล่า นี่ต้องไปเติมน้ำมันด้วย โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ